ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ในวันนี้ค่ะได้มีความเห็นชอบในหลายวาระที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามได้จากการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านนายกชี้แจงต่อที่ประชุมนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องสคส.พระราชทานนะครับท่านนายกก็ นำเอาสคส.พระราชทานมา ชี้แจงให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ทราบนะครับสาระสำคัญก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้พระราชทานให้กับประชาชนคนไทยในโอกาส ขึ้นปีใหม่ 2559 นะครับ ในสาระเนื้อหาสำคัญก็คือ ในวิถีชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยย่อมต้องมีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งความสมหวังและผิดหวังเป็นปกติธรรมดา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมการให้พร้อมอย่าประมาท ท่านได้พระราชทานพรให้ คนไทยทุกคนเสริมสร้างสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์ ให้มีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็งหนักแน่น มีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอเพื่อจะได้นำพาตนเองนั้นให้ผ่านพ้นสถานการณ์ อันไม่พึงประสงค์แล้วก็บรรลุถึงความสุขความเจริญและความสำเร็จได้ดังที่ตั้งใจปรารถนา ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต้องรับ สิ่งที่เป็นพระราชดำรัสนี้ใส่เกล้าใส่กระหม่อม แล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเอง เป็นแนวทางให้กับครอบครัว แล้วก็เป็นแนวทางในการทำงานของรัฐบาล ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติให้กับสังคม เพื่อให้เราผ่านพ้นปัญหาที่เราเคยเจอในอดีตมาให้ได้ แล้วก็ไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นวนเวียนกลับมา ฉะนั้นถ้าดูใน เนื้อหาที่ พระราชดำรัสพระราชทานมานั้นเนี่ยจะพบว่า สังคม โดยรวม ประเทศชาติ หรือแม้ย้อนกระทั่งกลับไปถึงครอบครัวจะดีได้เนี่ยทุกคนจะต้อง มีสติเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม นี่คือแนวทางที่รัฐบาลจะ รับมาดำเนินการนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าเนี่ย จะอาศัยลำพังเพียงเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีทางเป็นผลสำเร็จได้ ถ้าพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนไม่ช่วยกัน ประคับประคองตัวเอง ครอบครัวสังคมให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่คณะรัฐมนตรีรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมแล้วก็ต้องสร้าง ความรู้สึกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะรับ พระราชดำรัสนี้ไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวสังคมแล้วก็ชาติบ้านเมืองนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ท่านสั่งการเรื่องที่สอง ท่านพูดถึงเรื่องของ ปีใหม่ ที่รัฐบาลพยายามที่จะ มีมาตรการในการที่จะลดอุบัติเหตุทั้งหลายเพื่อให้ประชาชนนั้น มีความสุขมีความสะดวกแล้วก็เดินทางทั้งไปและกลับอย่างปลอดภัย หลายคนก็มีการหยิบยกตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุ ตัวเลขของผู้บาดเจ็บ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตขึ้นมาเป็นตัวตั้ง ถ้าจะดูแบบคร่าวๆผิวเผินก็อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเลขมันสูงกว่า ปีที่ผ่านมา แต่เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยได้ขยายความเพิ่มเติมแล้วก็ท่านนายกเน้นย้ำให้ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันนำไปทำความเข้าใจกับประชาชนว่า เราได้ดำเนินการแล้วอย่างเต็มขีดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัย เรื่องของวัฒนธรรมการสร้างสำนึกความรับผิดชอบในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชน ควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมาย อย่างเช่นมาตรา 44 ที่ออกมานะครับเรื่องของ การขับรถฝ่าฝืนกฎจราจรก็ดี การ ดื่มสุราแอลกอฮอล์ในระหว่างการขับขี่ก็ดี สิ่งที่ออกมาเป็นกฎหมายตามมาตรา 44 นั้นเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะช่วงปีใหม่นี้เท่านั้น แต่ถือว่าเป็นกฎหมายแล้วแล้วก็ใช้ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันนักขัตฤกษ์เพราะถือว่ารัฐบาลได้พยายามดำเนินการทุกอย่างที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความปลอดภัย แล้วก็ได้รับการตอบรับจากหลายๆภาคส่วนว่าเป็นสิ่งที่ดี รถที่ยึดมาใบขับขี่ที่ขอยึดไว้ก่อน การดำเนินคดีอบรมอะไรก็แล้วแต่ เป็นมาตรการที่เราพยายามจะลดอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับต่อไปเรื่องที่ ท่านได้พูดถึงเป็นห่วงสถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับ หลายภาคส่วน วิเคราะห์กันว่าปีนี้น่าจะ ค่อนข้าง หนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่พอสมควร แต่คณะรัฐมนตรี คิดว่า เรื่องที่สังคมว่าหนักหนาสาหัสเนี่ยมันจะสามารถผ่านไปได้ ถ้าพี่น้องประชาชนนั้น ได้ใช้วิจารณญาณ ในการที่จะรับฟังข้อมูลทุกภาคส่วน แบบเปิดใจ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มที่พยายามจะให้ข้อมูลทั้งหลายที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ท่านลอง รับฟังข้อมูลแล้วลองวิเคราะห์ลองชั่งใจ ดูด้วยเหตุและผลลองฟังทุกๆด้านดู ข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่รัฐบาลให้ว่า ปัญหาเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรไปบ้างสำเร็จถึงขั้นไหน ทั้งหมดเหล่านี้ จะทำให้เราผ่านพ้น ความคาดหมายที่สังคมส่วนหนึ่งมองว่าปีนี้จะหนักหนาสาหัสสากรรจ์เนี่ยไปได้ เรื่องแผนงานของปี 59 เนี่ย ท่านนายกต้องการให้ทุกกระทรวงทบวงกรมทุกกลุ่มงานเนี่ย หยิบเรื่องสำคัญสำคัญ4เรื่องมาเป็นตัวตั้ง หนึ่งก็คือการบริหารราชการปกติ หรือที่เรารู้จักกันในนามงานฟังก์ชันปกติของหน่วยงานราชการ เรื่องที่สองคือเรื่องที่ต้องมีการปฏิรูป ไม่ว่าจะปฏิรูปเสร็จเลย ในช่วงที่รัฐบาลนี้อยู่ เรื่องที่ทำบางส่วนแล้วต้องส่งต่อให้เขา หรือเรื่องที่วางแค่เพียงพื้นฐานแล้วส่งต่อไปให้เขาดำเนินการต่อ ส่วนที่3คือการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเช่นปัญหาประมงผิดกฎหมายปัญหามาตรฐานความปลอดภัยการบินพลเรือน และเรื่องที่4คือการขับเคลื่อนกิจกรรมสำคัญสำคัญเช่น คลัสเตอร์ทั้งหลายอุตสาหกรรมที่สนับสนุนทั้ง5กลุ่มเก่า5กลุ่มใหม่โครงสร้างเศรษฐกิจการเงินการคลังการบริหารจัดการน้ำการทวงคืนผืนป่า4เรื่องสำคัญนี้ต้องเป็นเรื่องหลักที่เราต้องดำเนินการใน ปี59พร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้ ท่านก็ขอให้ทุกภาคส่วนได้ทำหน้าที่ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น วันนี้ท่านรองวิษณุจึงได้เสนอผลการประชุมซึ่งท่านรองวิษณุเป็นประธานโดยจะกำหนดอย่างนี้ครับว่าใน แต่ละ กระทรวงเนี่ยจะต้องเสนอ โฆษกกระทรวงขึ้นมาใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นท่านรัฐมนตรีตั้งท่านปลัดตั้งหรือใครตั้งก็แล้วแต่บางคนก็ตั้งจากผู้ตรวจราชการ บางส่วนบางกระทรวงก็อาจจะตั้งจากท่านปลัดกระทรวงท่านรองปลัดท่านอธิบดีสุดแล้วแต่แต่ว่ากระทรวงจะต้องไปพิจารณาทบทวน เลือกเฟ้นหาโฆษกที่มีศักยภาพมีขีดความสามารถขึ้นมา ทีนี้มาเข้าเรื่องพิจารณานะครับเรื่องแรกคือเรื่องร่างพระราชบัญญัติควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน วันนี้ทาง <coughs> กระทรวงการคลังได้นำเสนอ คณะรัฐมนตรีเพื่อจะขออนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินนะครับสาระสำคัญของมันก็คือเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์กรต่อต้านการฟอกเงิน เอเชียแปซิฟิกเมื่อปี 2544 นะครับ ในฐานะที่เราเป็นสมาชิก เราก็จำเป็นต้องเข้ารับการประเมินการปฏิบัติตามมาตรฐานของ องค์กรที่เขาจัดตั้งขึ้น ในปี 2559 ก็คือในปีนี้ ภายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะต้อง แก้ไขกฎหมายต่างๆที่ยังไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของการควบคุมการฟอกเงินไปยัง FATF ท่านคงเคยจำได้ FATF คือองค์กรของสหรัฐอเมริกาที่เขาเน้นเรื่องของกฎมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวกับการฟอกเงิน จำได้ใช่ไหมครับว่า อเมริกาเขาออกกฎระเบียบมาว่า ประชาชนของเขานักธุรกิจของเขาเนี่ยไปประเทศไหนก็แล้วแต่ประเทศที่เป็นภาคีจะต้องรายงานว่าคนที่เข้ามา ถือเงินเข้ามาเท่าไหร่ถือออกไปเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นรูปของเงินบาท เงินสกุลอื่นๆหรือแม้กระทั่งตราสารที่เปลี่ยนมือได้ จะต้องรายงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องตอบรับเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะทำธุรกรรมทางด้านการเงินในภาคของเอกชนกับประเทศอื่นๆเขาได้ ถ้าเราไม่ทำเราจะถูกแซงชั่นเราจะถูกกดดันจากประเทศต่างๆที่เป็นภาคีเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเสนอเข้ามาเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็พิจารณานะครับในรายละเอียดสาระสำคัญก็คือเราต้องส่ง กฎหมายที่เราแก้ไขปรับปรุงแล้วให้ FATF ภายในพฤษภาปี 59 แล้วก็รับการประเมินผลในเดือนพฤศจิกายน 59 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบนะครับในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เรื่องที่2ที่เกิดจากการ ประชุมพิจารณาในวันนี้ก็คือเรื่องร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพ บุคลากรทางด้านการกีฬาวันนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้นำเสนอเรื่องนี้นะครับที่จะขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพบุคลากรการกีฬา สาระสำคัญของมันก็เป็นการกำหนดมาตรฐานวิชาชีพของบุคลากรการกีฬาให้ผู้ที่จะมาประกอบวิชาชีพทางด้านการกีฬาเนี่ย จะต้องไปลงทะเบียน จะต้องไปขึ้นทะเบียนจะต้องรับการฝึกอบรมได้รับใบอนุญาตจากคณะกรรมการสภาวิชาชีพบุคลากรการกีฬาเสียก่อน ในที่ประชุมรับให้กฤษฎีกาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ผ่านความเห็นชอบ กฎหมายฉบับนี้ ต่อไปเรื่องที่3ของเรื่องการพิจารณาคือการยกเว้นภาษีและการลดหย่อนค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการทรัพย์สินที่กระทรวงการคลังรับโอนมาจาก บรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทยเรื่องนี้กระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอเข้ามานะครับ ที่จะขออนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกา ที่จะกำหนดให้กิจการ ได้รับการยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะและก็เห็นชอบในหลักการร่างประกาศของกระทรวงมหาดไทย2ฉบับ ผมเล่าอย่างนี้ครับว่าบสท.บรรษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยมันตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2544 ก็เพื่อจะรับซื้อหนี้ทั้งหลายจาก สถาบันการเงินเพื่อจะให้สถาบันการเงินทั้งหลายนั้น มีเงินที่จะสามารถดำเนินการในเรื่องของการประกอบธุรกิจต่อไปได้บสท.ก็จะรับหนี้ทั้งหลายมาและก็มาบริหารจัดการบสท.ก็มีกฎหมายกำหนดเอาไว้ก็คือพระราชกำหนด บรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทยปศ. 2544 ว่าบสท.จะมีอายุ10 ปีนั่นหมายความว่าเมื่อตั้งปี 44 ก็จะจบสิ้นภารกิจในปี 2554 แล้วก็ต้องมีการชำระบัญชีให้แล้วเสร็จภายใน 12 ปีนับแต่วันที่กำเนิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อยุบไปแล้วเมื่อปี 54 ตั้งปี 44 ยุบปี 54 ต้องชำระบัญชีให้เสร็จปี 56 แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยชำระบัญชียังไม่จบ ยังมี หนี้สินยังมีสินทรัพย์อะไรที่ค้างอยู่ประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทคิดเป็น 15% ของ หนี้ หรือสินทรัพย์ที่ซื้อมาจากสถาบันการเงินทั้งหมด บริหารจัดการไปแล้ว 85% ยังค้างอีก 15% ก็คือ 3,000 กว่าล้าน ใน 3,000 กว่าล้านเนี่ย ถ้าจะดำเนินการ ต่อ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นประมาณสัก500กว่าล้านบาท สมัยก่อนบสท.ตั้งแต่ปี 44 จนถึงปี 56 เนี่ยเขาดำเนินการสิ่งต่างๆได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีกฎหมายคือพระราชกำหนด ควบคุมอยู่แต่วันนี้เมื่อทุกอย่างจบสิ้นไปแล้วและยังชำระไม่บัญชีไม่เสร็จเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นตามขึ้นมา เช่นค่าใช้จ่ายในการที่จะโอน ทรัพย์สินสินทรัพย์หนี้สินที่มาจากบสท.แล้วโอนต่อไปยังบุคคลที่3ที่จะมาซื้อสินทรัพย์เหล่านี้ มันจะมีภาษีที่เราเรียกว่าภาษีธุรกิจเฉพาะวันนี้เขาจึงออก กฎหมาย3ตัวนี้ออกมาคือ ร่างพระราชกฤษฎีการ่างประกาศกระทรวงมหาดไทย2ฉบับเพื่อที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมส่วนนี้จากเดิมที่ต้องเสียร้อยละ2ก็เหลือร้อยละ 0.01 เท่ากันกับมาตรการที่เราเคยออกให้กับพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ดิน แล้วก็ขอยกเว้น ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะหรือค่าภาษีโอนเพื่อจะประหยัดงบประมาณที่กระทรวงการคลังจะไม่ต้องไปของบนี้จากรัฐบาลมานะครับ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศแม่โขงล้านช้างซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยการประชุมเรื่องนี้เนี่ย มีการประชุมไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ ในที่ประชุมเนี่ยได้มีการหารือกันเรื่องสำคัญก็คือ เรื่องของเอกสาร หลักการของกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างต้องเรียนว่า เรามีกรอบความร่วมมือในประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยอยู่แล้วดั้งเดิมแต่ว่าการประชุมแม่โขงล้านช้างเนี่ยเป็นความริเริ่มของทางจีนแล้วก็การประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับมีการ กำหนดการวางแนวทางหลักการสำคัญแล้วก็ยืนยันเจตนารมณ์ร่วมในการทำงานร่วมกันของประเทศสมาชิกทุกประเทศนะครับรวมทั้งพูดถึงว่าความร่วมมือต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นอยู่บนพื้นฐานของหลักฉันทามติแล้วก็ความเท่าเทียมความรับผิดชอบความร่วมมือเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันแล้วก็สอดคล้องกับกฎหมายของ ประเทศนั้นๆแล้วก็ระหว่างประเทศรวมทั้งกฎบัตรของสหประชาชาติมีเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ ประชาคมอาเซียนก็ได้ให้มีการส่งเสริมกระบวนการในการทำงานร่วมกันในกรอบนี้โดยใช้3เสาหลักซึ่งเป็นเสาหลักของการทำงานของอาเซียนซึ่งปัจจุบันเราได้ก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้วนะครับ3เสาหลักนั้นก็จะเป็นกรอบในการ มีความร่วมมือกับ กลุ่มประเทศ ในการประชุมแม่โขงล้านช้างนะครับสำหรับประเด็นที่ให้ความสำคัญในลำดับต้นๆเนี่ยที่ จากการประชุมเนี่ยได้เห็นพ้องกันทั้ง5ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็เป็นเรื่องของความเชื่อมโยงทางด้านคมนาคมประเด็นที่2เป็นเรื่องของความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมประเด็นที่3เป็นความร่วมมือด้านเศรษฐกิจข้ามพรมแดนประเด็นที่4เป็นเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและประเด็นที่5เนี่ยเป็นความร่วมมือด้านเกษตรกรรมแล้วก็การลดความยากจนนะครับ